สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบมาพ้อกับยายน้อยพาแซ่บในช่องยายน้อย Family อีกแล้วนะจ๊ะ พากินตำสไบนางเลยจ้ะพี่น้องจ๋าตำสไบนาง สไบนางสุกลวกแล้วจ้ะลวกเรียบร้อยแล้วพี่น้องค่ะ อันลวกแล้วจ้ะ กินตอนสองทุ่มพี่น้องข้าวปุ้นก็มีแครอทก็มีผักกรอบก็มีจ้ะต้นหอม ซื้อมาหลายหลายละละละ ว่าท่านลวกอันอันนี้ลวกแล้วแต่ไม่ได้ตำ อันกินบ่อิ่มก็สิเอามาส่งใส่น้ำตำกันย่างจ้ะ ก่อนอื่นก็ต้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ที่ได้รับได้เข้าไปเบิ่งให้กำลังใจยายน้อยในคลิปที่ว่ายายน้อยจุหมูนะจ๊ะจุหมูดิบจุไส้จุตับแล้วก็ขอบคุณแล้วก็ขอโทษพ่อแม่พี่น้องหลายๆที่เขาไปตอบคอมเมนต์ให้บ่ได้เด้อจ้ะคอมเมนต์เป็นพันกว่าพี่น้องพันกว่าละ Facebook บ่ให้ยายน้อยตอบเลยจ้ะแต่ยายน้อยเขาไปอ่านได้แน่บ่ได้แน่ก็ขอบคุณแล้วก็ขอโทษหลายๆค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณที่มาติดตามมาให้กำลังใจเด้อค่ะ แล้วก็ เอ่อผู้ใดบ่มักบ่ชอบหลายๆคนเป็นร้อยเป็นเป็นร้อยสองร้อยคนก็ มาจากทั่วโลกทั่วมุมมุมมุมโลกนี่แหละทั่วโลกนี่แหละจ้ะค่ะพี่น้องค่ะเว้าผิดก็เว้าผิดๆถูกๆก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะพี่น้อง ที่บ่มักยายน้อยส่วนมากการภาษาอังกฤษเนี่ยเนาะหลายหลายอีหลีพี่น้องจ้ะ ไอ้บางคนก็มักบางคนก็บ่มักเนาะพี่น้องเนาะมันแล้วแต่มุมมองของคนแล้วแต่ความคิดของคนเฮาสิไปไปบังคับเพิ่นให้เพิ่นมักเพิ่นชอบเฮาก็บ่ได้ค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณทุกเม่นทุกไลค์ทุก ซับสไครบ์ ทุกความคิดเห็นที่มาให้ยายน้อยพาแซ่บยายน้อย Family ใน แฟนเพจ Facebook จ้ะพี่น้อง แล้วก็พี่น้องทาง YouTube ก็ขอบคุณหลายๆที่บ่ถิ่มกันเนาะจ้ะข่อยไปหาเจ้าเจ้ามาหาข่อยเนาะพี่น้องเนาะไปบ้านข่อยข่อยไปบ้านเจ้าจังซี่นะค่ะพี่น้องทางเฟซเอ้ยทางเพจทางเพจยายน้อย ก็ ขอบคุณหลายๆขอบคุณงามๆค่ะ ขอบคุณค่ะมาแซ่บๆนำกันค่ะพี่น้องค่ะตามสบายนางค่ะเข้าไปตอบบ่ได้เด้อค่ะพี่น้องบ่บ่แม่นจังซั่นจังซี่ เข้าไปตอบบ่ได้อีหลีพี่น้องมันเด้งออกเด้งออกยายน้อยกดแล้วตอนแรกยายน้อยว่าสิบ่กินหยังดอกมื้อนี้ว่าสิมาแจ้งข่าวมาบอกพี่น้องย้านพี่น้องว่า อีเฒ่านี่มันคือบ่ตอบกูสิว่าเนาะ <laughs> ผู้ลางคนก็ด่ายายน้อยด่าคักคักอีหลีแต่ก็ด่าก็สร้างเพิ่นตอบคนเฮามันร้อยพ่อพันแม่เนาะ สิให้ความคิดอ่านความคิดเห็นของเพิ่นน่ะคือเฮาเจ้าข่อยคือข่อยคือเจ้ามันก็เป็นไปบ่ได้ข่อยชอบเจ้าบ่ชอบจังซี่นะจ้ะ ความเห็นต่างเนาะพี่น้องเนาะ มาจ้ะ เฮาเฮ็ดอันนี้เฮาก็ต้องยอมรับได้ว่า มันก็ต้องถูกด่าถูกติถูกติ่ง ผู้ลางคนเพิ่นก็หวังดี ที่เพิ่นเตือนเพิ่นหยังเพิ่นก็หวังดีเนาะพี่น้องเนาะบ่เคยมีคนกินเพิ่นว่าเนาะ แต่ยายน้อยก็กินค่ะมาค่ะแซ่บข้าวปุ้นคำแรก อืม ตอนแรกยายน้อยว่าสิมาบอกกับพวกเจ้า คอมเมนต์เป็นพันกว่าจ้ะพี่น้อง ยายน้อย เข้าไปตอบบ่ได้เลย เด้งออก ตะกี้ตะกี้เห็นแต่เพิ่นว่า ผักกะหลาย กินอยู่นี่ก็สองทุ่มคือเก่าแล้วค่ะ หลานข่อยของกำมา ตอนกีฬาสี มาแล้วจ้ะพี่น้องแซ่บๆน้ำกัน ที่น้อยเขาตอบบ่ได้ก็อย่าน้อยใจเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามา เป็นแรงผลักดัน ยายน้อยเฒ่าแล้วจ้ะ บางคอมเมนต์ก็ด่าน่าเกลียด ก็สร้างเขาเนาะ เป็นเด็กน้อยเด็กเล็กอยู่ ผู้ชายซ้ำเด้พี่น้อง ลวกแล้วจ้ะ ผู้ลางคนเพิ่นก็บอกให้กินแค่ดิบงูดิบ เดี๋ยวเบิ่งก่อนนะจ๊ะ <laughs> เขาจะกินให้เบิ่ง แล้วจะด่าข่อยล่ะคันเขากินให้เบิ่งอ่ะ อืม ลืมบอกมะกอกก็มี อืม อืม แก้วแท้สุริมเด้อจ้ะ คนเฮา กินธรรมดา บ่เบิ่ง เฮาเฮ็ดอันนี้เฮา แม่นเจ้ามึงเจ้าเว้าถูก เพื่อยอดวิวยอดไลค์ ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ อันนี้ก็มีส่วน สำหรับยายเด้อ ผู้อื่นยายน้อยบ่รู้ ว่าไปพาดพิงกันจ้ะ ยายเฮ็ด เพจใหม่พี่น้อง อืม อืม แสบมือ ตะกี้ยายเฮ็ดบ่เป็น ยายก็ไปแชร์คลิปเก่าของยายที่ YouTube อ่ะมาลง เป็นลิงก์ก็บ่มีไผกดเข้าไปเบิ่งจ้ะ พอดีหลานเนี่ยบอกว่าก็ย่าทำงี้ใครจะดูพะนะ มันก็เลยเฮ็ดให้ แซ่บพี่น้องแซ่บ ซื้อหลายจ้ะ อือ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ขอให้พี่น้องร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงจ้ะ คนเฮาเกิดเป็นคนมากก็บ่ต้องการหยังหรอกเนาะพี่น้อง ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง คือสิ่งที่ดีที่สุด เฮ็ดหยังก็ประสบผลสำเร็จจ้ะ บุญน้อยบุญหลายกรรมน้อยกรรมหลายพี่น้องเอ้ย เผ็ด เผ็ดแซ่บคือเก่าล่ะ <coughs> ขอโทษจ้ะ ผู้ได้ดังผู้ได้ปังก็ดีใจนำเนาะจ้ะ พี่น้องคะ ยายน้อยมาเฮ็ดตอนเฒ่ายายน้อยห้าสิบห้าปีแล้วค่ะ อายุเกษียณอะเกษียณอายุงานแล้วพี่น้อง แต่ก็อยากเฮ็ด คือเพลงเพิ่นร้องต้องมีสักวันต้องมีสักวันเนาะ อือ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ พริกแห้ง โอ้ย ฮ้อน อืม สิกินต่อหลังไมค์อีกอยู่จ้ะ มันอิ่ม ทั้งเผ็ดพริกทั้งเผ็ดหอม พี่น้องทาง YouTube ยายน้อยกับท่านไปเยี่ยมไปยาม ครบอยู่เด้อจ้ะขอโทษหลายๆพี่น้องค่ะ เดี๋ยวไปจ้ะ เผ็ด เผ็ดครับ ว่าสดดอกจ้ะมันแสบท้อง เอาล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้จุดประสงค์ของยายน้อยคือว่าสิมาขอบคุณแล้วก็สิมาขอโทษขออภัยพี่น้อง ในคลิปจุหมูดิบนะคะที่ยายน้อยเข้าไปตอบคอมเมนต์เพิ่นบ่ได้แต่คลิปนี้ก็ มาแซ่บๆตำสไบนางนำกันค่ะพี่น้องค่ะ เลือๆเพื่อเขาเด้อค่ะพี่น้องก่อนจากกันไปนี้ขอฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ยายน้อยพาแซ่บในช่องยายน้อย Family เนี่ยนะคะแฟนเพจ Facebook อะ ยายน้อย พาแซ่บคือกันค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ